อีกหนึ่งกลไกที่จะช่วยเหลือเรื่องของการเหลื่อมล้ำทางสังคมให้น้อยลงมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือเรื่องของการตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นมาทั่วประเทศนะคะซึ่งในส่วนของความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมแม่ทัพภาคที่1ค่ะก็ลงพื้นที่ความรับผิดชอบนะคะโดยกำชับทุกหน่วยงานให้แก้ไขปัญหาทุกเรื่องอย่างเร่งด่วนขณะที่ทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะก็เปิดศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดยโสธรแล้วก็มอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ส่วนราชการด้วยค่ะโดยนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดยโสธรเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบายการปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมค่ะซึ่งตั้งขึ้นตามนโยบายของคสช.นะคะเพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนแล้วก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือรวมถึงให้บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษาคำแนะนำต่างๆกับพี่น้องประชาชนพร้อมกับเปิดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธรซึ่งก็เป็นส่วนย่อยนะคะที่บิ๊กซีค่ะทำงานร่วมกับ 11 หน่วยงานทางนี้ตั้งแต่เปิดศูนย์ดำรงธรรมมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะเฉพาะที่จังหวัดยโสธรนั้นมีเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนแล้ว 73 เรื่องด้วยกันค่ะทางด้านพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่ 1 และคณะนะคะก็เดินทางลงพื้นที่รับผิดชอบอย่างเช่นจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจากผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยได้เน้นย้ำนะคะว่าทุกพื้นที่ต้องไม่มีปัญหาเรื่องอิทธิพลอำนาจมืดแล้วก็การชุมนุมทุกภาคส่วนต้องทำงานร่วมกันแบบบูรณาการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีแล้วก็สร้างบรรยากาศความปลองดองเพื่อให้งานนั้นประสบผลสำเร็จลุล่วงค่ะ